ว่าที่แฟนใหม่ มารี เบิร์นเนอร์ นักแสดงสาวเนื้อหอม มารี เบิร์นเนอร์ เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหนุ่มพิชญ์ กาไชย เป็นคนที่รู้จักอยู่แล้ว เป็นคนในแวดวงบันเทิงสังคมเดียวกัน หลังเห็นไปทานข้าวด้วยกัน แต่ล่าสุดในเพจดังเจ๊มอยร้อยแปด ได้โพสต์ภาพที่มีแฟนเพจส่งข้อความมาถามเจ๊มอยว่า พิชญ์ กาไชยคบกับมารี เบิร์นเนอร์จริงไหม เห็นแฟนคลับของมารีเขาเชียร์กัน แถมบอกว่าให้ลองสังเกตดูรูป ลงสตอรี่ใกล้ๆกันตลอด โดยเพจเจ๊มอยก็ได้โพสต์แคปชั่นว่า ก็หนูมารีบอกแล้วไงว่าเขาเป็นแค่เพื่อนกัน หรือว่าตอนนี้พัฒนาแล้วบ้าบอ ก็เอาเป็นว่าจะพัฒนาตามที่หลายคนคาดเดาหรือไม่ ต้องรอให้สาวมารีและหนุ่มพิชออกมาชี้แจงแถลงไขอีกครั้ง เพราะตอนนี้ด้านหนุ่มพิชเองก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับสาวพิมถาเช่นกัน มารี เบิร์นเนอร์ถอดบทเรียนหัวใจ เปิดสถานะใหม่ ไม่มีวันไหนไม่พร้อมมีความรัก เป็นอีกนักแสดงสาวมากฝีมือ ตีบทแตกทุกบท ทั้งนางเอก นางร้าย สำหรับสาวเก่งมากฝีมือ มารี เบิร์นเนอร์ ที่ตอนนี้กลายเป็นเจ้าแม่กิจกรรม คิวงานแน่นเอียดทั้งคิวละคร และคิวกิจกรรมส่วนตัว ทั้งแข่งรถ ทำเพลง ทำคลิปแต่งหน้า ทำอาหาร แถมตอนนี้เจ้าตัวก็กำลังทำเอาแฟนๆ อินหนักมากในละคร เลดี้บานชำ ออนแอร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายสุดเข้มข้นแล้ว ท่ามกลางความชื่นชมจากแฟนละครที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบละครเรื่องนี้เอามากๆเลย ฮอตคิวแน่นขนาดนี้พลาดไม่ได้ ขอบุกไปหาสาวมารี คว้าตัวมานั่งพูดคุยถึงละครเรื่องล่าสุด และเปิดจุดเริ่มต้นเส้นทางนักแข่งรถของสาวมารี ที่เอาใจสาวกสายซิ่งไปเต็มๆ พร้อมกับเรื่องที่พลาดไม่ได้อย่างเรื่องของหัวใจ เรามาฟังบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมกันค่ะ ที่ตอนนี้โดนจับตามองหนักเหลือเกิน โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับละครเลดี้บานชำ เราในฐานะนักแสดงการทำงานในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่สนุกสนานและแปลกใหม่ จริงๆทุกคนจะคิดว่าเป็นละคร comedy ตลก แต่จริงๆสำหรับเรา มันไม่ใช่ comedy เลย เป็นละครชีวิต เล่าถึงมุมดราม่า เล่าถึงอุปสรรคชีวิต เป็นบางมุมที่เวลาเรามองที่สามภายนอก โดยไม่ได้เข้าไปสนิทกับเขา เราอาจจะไม่รู้มุมนี้ของเขาเลย มันเป็นปัญหาที่ที่สามต้องเจอในชีวิตประจำวันจริงๆ ทั้งเรื่องการใช้ชีวิต การทำงาน และความรัก เส้นเรื่องหลักๆ โดยรวมแล้วเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตของมนุษย์เลยค่ะ ในเรื่องตัวละครไม่ใช่แค่ญาติกัน แต่กลายมาเป็นครอบครัวที่รักกันมากยิ่งกว่าคนในครอบครัวซะอีก สะท้อนให้เห็นว่า ไม่ว่าจะไหนเท่าไร แต่ถ้าเรามีใจ มีความหวังดีให้กัน มันสามารถเป็นคำว่าครอบครัวได้